ครับสำหรับปัญหาการทำร้ายตัวเองและการฆ่าตัวตายในหมู่เด็กนะครับมันก็มีความเกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอกหลายต่อหลายเรื่องเนาะบางคนอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวที่มีความกดดันหรือว่าทำร้ายทารุณกันอย่างนี้นะครับหรือว่าบางทีอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความรักความผิดหวังในความรักอย่างนี้นะครับหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการถูกกลั่นแกล้งในโรงเรียนก็เป็นไปได้ นะครับและยิ่งยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนาะมันก็อาจจะมีปัญหาในรูปแบบมีหน้าตาที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอย่างยุคสมัยนี้เนาะเป็นยุคของโลกสื่อสังคมออนไลน์นะครับบางทีมันก็จะมีปัญหาของไซเบอร์บูลลี่นะครับคือการกลั่นแกล้งทางโลกออนไลน์นะครับหรือว่าปัญหาของเด็กที่มีการเปรียบเทียบชีวิตกับเพื่อนอย่างนี้แล้วมีความไม่พอใจในชีวิตของตัวเอง นะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายนอกแบบไหนไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยใดนะครับปัญหาที่มีจุดร่วมเดียวกันในปัญหาการทำร้ายตัวเองและฆ่าตัวตายในหมู่เด็กก็คือปัญหาภายในเนาะที่เกี่ยวกับความรู้สึกนะครับที่อาจจะมีเรื่องของความรู้สึกคับแค้นใจนะครับมีความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจมีความรู้สึกสิ้นหวังแล้วก็รวมถึงทัศนะที่เด็กมีต่อชีวิตของตัวเองที่มันรู้สึกว่าชีวิตของเราในช่วงนี้เนี่ยมันมืดมนมันไร้ซึ่งหนทางสิ่งต่างๆเหล่านี้รวมตัวกันก็ทำให้เด็กรู้สึกว่าการทำร้ายตัวเองหรือว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นทางออกทีนี้ในบริบทของคุณครูนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้สามารถที่จะอยู่ร่วมกับเด็กได้ตลอดเวลาเนาะบางทีเราอาจจะไม่ได้ทราบไปซะทุกเรื่องหรอกเนาะว่าเด็กของเราเนี่ยเผชิญกับปัญหาเผชิญกับปัจจัยภายนอกอะไรที่เข้ามากระทบชีวิตและจิตใจของเขาบ้างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ครูทำได้ก็คือการสังเกตครับสังเกตท่าทีสังเกตพฤติกรรมของเด็กเนาะที่อาจจะสะท้อนถึงภาวะอารมณ์ของพวกเขาดังที่กล่าวมานะครับถ้าเด็กมีความเศร้าซึมเด็กมีความรู้สึกผิดหวังอะไรนี้เนาะอาจจะเป็นท่าทีพฤติกรรมที่แยกตัวที่ดูเงียบนะครับแต่ถ้าเด็กที่มีความคับแค้นอะไรต่างๆเนาะก็อาจจะมีพฤติกรรมที่เป็นความก้าวร้าวอย่างนี้เป็นต้นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นท่าทีที่ดูผิดหูผิดตาไปอย่างนี้นะครับก็ชวนให้ครูได้สังเกตว่า มันคงจะมีอะไรบางอย่างแล้วแหละที่เกิดขึ้นกับเด็กของเราและครูจะได้เข้าไปดูแลได้อย่างทันท่วงที สิ่งที่ครูทำได้นะครับก็คือเริ่มจากที่ตัวของเราเองเนาะที่จะเข้าไปพูดคุยนะครับเข้าไปแสดงความใส่ใจกับเด็กนะครับอาจจะใช้ทักษะกระบวนการปรึกษาที่คุณครูเนี่ยได้เรียนรู้ได้ฝึกฝนตาม หลักสูตรของเราตรงนี้แล้วด้วยแต่ทีนี้ส่วนหนึ่งที่ครูอาจจะต้องระวังนะครับก็คือปัญหาพอเป็นปัญหาด้านจิตใจเป็นปัญหาเชิงภายในเนาะคุณครูก็อาจจะไม่สามารถที่จะคาดหวังหรือรีบร้อนได้ที่จะให้เด็กเนี่ยเปิดเผยเรื่องราวนะครับที่จะให้เด็กเนี่ยหายจาก อาการซึมเศร้าหายจากพฤติกรรมที่มีความก้าวร้าวต่างๆเป็นต้นแต่ว่าขอให้คุณครูทราบไว้นะครับว่าการที่เด็กๆเนี่ยได้รับรู้ว่ามีครูคนหนึ่งเข้าไปอยู่เคียงข้างเข้าไปแสดงความใส่ใจเนี่ยก็เป็นการเยียวยาในระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้ในกรณีที่ถ้าเด็กเนี่ย มีความคิดหรือว่ามีการลงมือแล้วนะในการทำร้ายตัวเองนะครับ ตรงนี้ผมว่าก็ต้องชวนให้คุณครูเนี่ยได้ลองพิจารณาในส่วนของตัวเราก่อนเนอะว่าเรามีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะความเข้าใจของเรานะครับ หรือว่าความพร้อมเรื่องของเวลาที่เราจะสามารถดูแลเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่าคุณครูไม่มีความพร้อม นั่นก็ไม่ได้มีเป็นความผิดอะไรของคุณครูเลยนะครับ แต่ว่าชวนให้คุณครูเนี่ยจัดหาจัดสรรเนาะปัจจัยที่จะช่วยเหลือเด็กตรงนี้ได้อย่างเต็มที่มากกว่า อาจจะเป็นคุณครูคนท่านอื่นๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นนักวิชาชีพจากภายนอกนี้เป็นต้น ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือ คุณครูก็จะต้องดูแลใจของตัวเองด้วยเนาะเพราะว่าปัญหาของการทำร้ายตัวเองของการฆ่าตัวตายเนี่ยก็เป็นปัญหาที่มีความร้ายแรง คนหนึ่งที่จะได้รับผลกระทบ ก็คงไม่พ้นไปจากคุณครูเองด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งในหลักสูตรนี้เราก็จะมีในเรื่องของการ ดูแลการจัดการความเครียดของตัวคุณครูนะครับ ที่จะได้เรียนรู้กัน ก็เชิญให้ได้ไปเรียนรู้กันนะครับ ทีนี้ยังมีสิ่งที่ครูควรจะต้องคำนึงถึงและระวังให้มากๆด้วยนะครับ หนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญเลยก็คือการรักษาความลับเนาะเพราะว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่มีความร้ายแรงนะครับ ให้คุณครูเนี่ยระวังเรื่องของการเปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามของเด็ก หรือว่าเป็นเรื่องของกระบวนการรักษานะครับผลประเมินการวินิจฉัยที่แพทย์ได้บอกกล่าวไว้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราจะไม่เปิดเผยข้อมูลเหล่านี้กับบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการดูแลเด็กคนนี้ และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือคุณครูเนี่ยก็จะต้องระวังเนาะที่จะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการทำร้ายตัวเองนี่เนาะบางทีเราอาจจะระวังและเราไม่พูดถึงชื่อ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยบางทีมันอาจจะย้อนกลับไปหาเด็กได้นะครับบางทีเราพูดในที่สาธารณะเราพูดในที่ชุมชน หรือเราพูดแล้วมีคนในโรงเรียนได้ยินนะครับอาจจะมีการถามถึงว่าเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเรื่องราวนี้เป็นของใคร และบางทีย้อนกลับไปถึงตัวเด็กทำให้เด็กรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยได้ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องระวังด้วยเหมือนกันก็คือ การวางกรอบทัศนะของตัวเราเอง เกี่ยวกับ เรื่องของการทำร้ายตัวเองหรือการฆ่าตัวตาย กรอบทัศนะของเราความเชื่อของเรามันไม่ได้ผิดหรอกครับ เราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องบาป เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องอกตัญญูการไม่นึกถึงคนรอบข้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ระวังความคิดตรงนี้ เราอาจจะพยายามเนาะที่จะไปเปลี่ยนความคิดเด็กนะครับพยายามพูดต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้อาจจะส่งผลให้เด็กเนี่ยยิ่งรู้สึกว่าเขาไม่มีคนเข้าใจ เขาไม่มีคนรับฟัง อาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันยิ่งไร้หนทาง แต่ทีนี้มีเรื่องนึงนะครับที่ผมอยากจะลองแนะนำดูเนาะเป็นส่วนที่คุณครูสามารถทำได้ด้วยตัวเองก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าแผนปลอดภัยนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า safety plan นะครับ safety plan เนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องมือนะครับที่จะใช้ประโยชน์ได้ทั้งในฝั่งของตัวเด็กเองนะครับที่จะเอาไว้ สังเกตเท่าทันความรู้สึกของตัวเราเองของตัวเขาเองเนาะว่าเขาจะมีความรู้สึกมีความคิดจะทำร้ายตัวเองเมื่อไหร่เขาจะดักจับความรู้สึกเหล่านั้นได้ยังไงนะครับแล้วเขาจะดูแลความรู้สึกเหล่านั้นได้ยังไงได้บ้างนะครับในส่วนหนึ่งก็คือเป็นเครื่องมือสำหรับตัวคุณครูเองด้วยนะครับที่จะรู้ว่าเด็กคนนี้ ปัญหาเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน บุคคลที่เกี่ยวข้องบุคคลที่จะสามารถให้การช่วยเหลือเด็กคนนี้ได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ประจำตัวอะไรต่างๆอย่างนี้เนาะคุณครูก็จะมีข้อมูลเอาไว้ใช้ติดต่อในยามฉุกเฉินได้ด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับ Safety Plan เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเอกสารที่ให้คุณครูเอาไว้ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้อย่างที่แจ้งเอาไว้ก่อนหน้านะครับที่ชวนให้คุณครูเนี่ยได้สำรวจตระหนักเท่าทันตัวเราเองก่อนว่าเรามีความพร้อมที่จะดูแลเด็กๆของเราแค่ไหนนะครับนั่นแปลว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่พร้อมเนาะเราก็หาบุคคลคนอื่นที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้ได้อย่างเช่นแม้กระทั่งการเข้าไปคุยนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมเราอาจจะหาบุคคลอื่นในโรงเรียนเนาะอาจจะเป็นคุณครูอาจจะเป็นคุณครูที่จบจิตวิทยาเป็นคุณครูแนะแนวคุณครูพยาบาลนะครับหรือเป็นคุณครูที่มีความสนิทสนมกับเด็กให้คุณครูเหล่านั้นเป็นคนเข้าไปพูดคุยเพราะว่าเด็กก็จะมีความรู้สึก สนิทสนมมีความรู้สึกไว้วางใจที่จะพูดคุยด้วยมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ในการดูแลเด็กของเราเนี่ยแน่นอนครับคุณครูไม่สามารถที่จะใช้เวลาร่วมกับเด็กได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็จะหาเพื่อนนักเรียนของเด็กนะครับที่มีความสนิทสนมเนี่ยคอยสังเกตเป็นหูเป็นตาแทนเราได้นะครับคอยให้กำลังใจคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆของพวกเขานะครับแต่ที่เขามีสัมพันธภาพเป็นเพื่อนกันเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะดูแลกันได้เต็มที่มากกว่าตัวเราเองด้วยซ้ำ ส่วนกรณีของความช่วยเหลือภายนอกนะครับถ้าสมมติคุณครู ได้เจอเหตุการณ์ที่เด็กทำร้ายตัวเองนะครับคุณครูก็สามารถพาน้องๆเนี่ยไปที่โรงพยาบาลนะครับไปแผนกฉุกเฉินเนาะเพื่อให้เขาทำการคัดกรองแล้วก็ส่งไปสู่แผนกที่มีความเหมาะสมถ้าสมมติโรงพยาบาลนั้นมีแผนกจิตเวชคุณครูก็อาจจะสามารถพาเด็กของเราเนี่ยไปจุดคัดกรองแล้วก็พาไปที่แผนกจิตเวชเพื่อดูแลโดยตรง ได้เลยทีนี้นอกจากนี้นะครับก็ยังมีบริการที่เป็นเชิงสายด่วนให้น้องๆของเราเนี่ยสามารถเข้าถึงสามารถโทรหานะครับเพื่อที่จะได้พูดคุยได้ระบายได้ปรึกษาด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวในหลักสูตรนี้เราก็จะขึ้นเป็นรายละเอียดให้เห็นนะครับว่ามีสายด่วนมีบริการอะไรบ้างที่จะดูแลตรงนี้ได้ครับผม